สบายดีแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ที่น่าฮักทุกทุกท่านครับ คลิปนี้ผมสิพาไปผจญภัยครับ <laughs> ผมสิพาไปปีนเขาครับผม ไปไหว้หลวงพ่อโสธรครับ อยู่วัดเขาตะแบกครับ อยู่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ ผมสิพาไปปีนบันไดครับผมเพื่อไปไหว้หลวงพ่อโสธรที่อยู่วิหารบนบนเขาอะครับผม อยู่อยู่วัดเขาตะแบกนะครับผม เส้นทางที่ขึ้นไปไปวิหารของหลวงพ่อโสธรครับ เพิ่นเพิ่นจะมีสองทางครับผม ทางหนึ่งคือขึ้นทางบันไดก็ได้ แต่ทางหนึ่งสิเป็นทางลาดยาวแบบนี้ครับ เป็นทางชันขึ้นไปครับ อันนี้ก็คือปีนมาฮอดแล้วครับ พากันปีนมาฮอดลานด้านล่างของของวิหารของหลวงพ่อโสธรแล้วครับ ทางด้านล่างเพิ่นก็สิมีองค์พระครับผม ให้เรากราบบูชาครับ ก็สิมีหลวงปู่ทวดครับที่ผมรู้จักครับ แล้วก็อีกสององค์อะจักแม่นหลวงพ่อหยังครับ ผมก็บ่ได้อ่านครับ เพราะว่าบ่ได้เบิ่งรายละเอียดครับผม ไปครับผม ถ้าหากพร้อมแล้วผมสิพาปีนบันไดครับ ขึ้นไปกราบไหว้สักการะบูชา หลวงพ่อโสธรครับ อยู่บนวิหารนี่นะครับ อยู่บนเขานี่ครับ อ่า ไปกราบไหว้นำกันครับ ลุยเลยครับ พวกผมมาเที่ยวครั้งนี้ก็มากันหลายคนอยู่เลยครับ ทั้งกลุ่มพวกผมก็มาประมาณเกือบสี่สิบคนครับผม อ่า เพราะว่าเจ้านายผมเพิ่นจัดทัวร์พาลูกน้องมาเที่ยวครับผม ก็มีอ่าญาติพี่น้องของเจ้านายผมนำแหน่ครับ มารถหลายคันอยู่ครับ นี่เด้ครับเจ้านายผมครับ อ้วนๆจักหน่อยใส่หมวกนี่ครับ หอบแล้วครับ ส่วนว่าคนใดปีนบ่ไหวก็รออยู่ด้านล่างครับผม
ไม่ใช่นะจับเล่า อาจจะเดินอาจจะนับไม่เหนื่อยเลยเหรอ ถอดแมสจังหวะผิดอ่าน ถอดแมสหายใจไม่ได้ ลงมา ทีลังกรไม่มา ว่าทั่วถึง
แปดสิบสองแปดสองอันนี้
แปดสามนู่น
ครับแปดสอง
แปดสามบันไดสุดท้ายนู่น
แปดหกแปดเจ็ด
เอาแปดสามกับเก้าสามนะ เอาสอง
ไอ้ไผ่ดิ
ไปแล้ว
ฮะ
ขึ้นไปก่อนแล้ว
อ๋อ ครับไปหกเก้าหนึ่งร้อยเปิด
ไม่มาแล้วอ่ะ
หลวงพ่อครับดึงผมหน่อย
พูดอย่างนั้นสิมา
ลืมแล้วป่าบันได ฮะ ฟ้าเท่าไรล่ะเท่าไรล่ะ
โอ้จำบ่ได้
ผมมานับแล้วลืมเลย
ไปเป็นไง
ฟ้าชาย ไปผมพาไปป้าก็ต้องยาก ไปลุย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 
ไปลุยลุยลุยไปก่อน เดี๋ยวดูความเรียบร้อยก่อนเพื่อหายใจไม่ออก จับเราจับเราไว้
อะไรรู้
ตะโกนขึ้นมา
โอ้ อะไร กะน่ะ จะโยไปกะหูฟังเขา หูฟัง
อะไรนะ
หูฟัง
หูฟังหูฟัง
ฮอดแล้วครับ นี่ล่ะมาฮอดแล้วครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอด วิหารของหลวงพ่อโสธรแล้วครับ พากันขึ้นมาได้แล้วครับ โอ้ กว่าสิขึ้นมาได้ก็ อ่า หอบ เพิ่นหอบหนึ่งพู้นล่ะ หอบใหญ่พู้นล่ะครับ แต่ละคนน่ะ พากันปีนบันไดขึ้นมาเนาะครับเนาะ อ่า หลายขั้นอยู่เดะครับ นับลืมครับ มาฮอดแล้วมาพากันลืม มัวแต่คุยกันลืม น่าจะประมาณจักสองสามร้อยขั้นอยู่เดะครับ เพราะมันได้อยู่ประมาณสองร้อยกว่าขั้น อ่า มาชมวิวครับ ชมวิวรอบรอบวิหารนี่ครับว่าสิงดงามปานใดครับ ผ้าหรือว่าด้ายสีแดงสีฟ้านี่ครับ เราสิเอาขึ้นมาแต่ด้านล่างครับผม เราสิบูชาแล้วก็เอาขึ้นมาทางเทิงนี่ครับ เอาขึ้นมาบนวิหารแล้วก็อธิษฐานครับผม หลังจากอธิษฐานแล้วเราก็ผูกไว้ครับผม ผูกไว้ตามกำแพง ผูกไว้ตามเสานี่แหละครับ อ่า เพื่อขอพร ขอโชคขอลาภ อธิษฐานหยังก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะ แล้วก็ผูกไว้ครับผม เห็นบ่ครับ เขาเจ้าสิผูกไว้เต็มเลยครับผม และนี่ก็คือด้านในของวิหารของหลวงพ่อโสธรครับผม บรรยากาศด้านในก็สิร่มเย็นดีครับผม จิตรกรรมฝาผนังก็สวยงามมากๆครับ อ่า และอยู่นั่นครับ อยู่ด้านหลังครับ ด้านหลังขององค์หลวงพ่อโสธรครับ เพิ่นก็สิมีรูปต้นโพธิ์บักใหญ่นะครับ สวยงามครับผม แต่ว่าบ่ได้จุดธูปเด้อครับ เพิ่นห้ามครับ อ่า เราก็ อ่า แค่กราบไหว้เพิ่นแล้วก็อธิษฐานเลยครับ แล้วก็มีตู้บริจาคนำครับ อยากทำบุญก็ทำบุญได้ครับ แล้วก็มีนั่นครับนี่ครับ มีรอยพระพุทธบาทจำลองนำครับ หลังจากที่ทุกคนได้ อ่า กราบไหว้หลวงพ่อโสธรเรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้ก็สิลงไปด้านล่างครับ สิไป ไปเที่ยวสะพานกระจกสกายวอล์กต่อครับผม แต่ว่าคลิปนี้ผมจะได้ขอลาไปก่อนเด้อครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมเสมอมาครับ อ่า คลิปหน้าผมสิพาไปเบิ่งสะพานกระจกสกายวอล์กครับผม อ่า พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ